มันไม่ใช่ คล้ายๆว่า ทางพ่อของเด็กมาบีบบังคับให้ผมหรือว่าอะไร
มันอยู่ด้วยไหมพ่อเด็กคืนนั้น
ไม่เห็นเพราะผมไม่รู้
ไม่รู้ว่าคนไหนหรือว่า
เออผมก็ไม่รู้แล้วว่าคนไหนแล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าตาเขาด้วยพ่อเด็กคนไหนคนไหน
แต่มันก็จะมีอยู่คนหนึ่งที่อยู่กับเราทั้งคืนเลยใช่ไหม
อ่า ครับผมแต่ผมไม่รู้หรอกว่าพ่อเด็กคนไหนคนไหน
แล้วเขาทำร้ายร่างกายอะไรเราไหม
ไม่มีไม่มี
เพียงแต่ขู่เอาถุงดำมาคลุมอะไรเงี้ย
เออมี อ่า
ให้ถอดเสื้อ
แล้วก็พับถุงดำ เอาครอบหัวไว้ แล้วมันอ่ะ
ครอบปะ
ให้ถอดเสื้อเอาถุงดำนี่ลุงเปี๊ยกเล่า
ครอบหัวไว้เฉย
แต่ไม่ได้มัดใช่ไหม
เองนะเนี่ย
ๆไม่ อ่าแล้วเขาก็จับออก แล้วก็ถึง ผมก็เอา พูดใหม่ดิ ที่ประเด็นที่อะไรผมก็เล่าไปหมดแล้วมันก็จับ
ตำรวจบอกให้พูดใหม่เพราะตอนแรกเปี๊ยกบอกว่าไม่ได้ทำ
ก็บ้า
อ่า
ฟาดหน้า
จะพูดจะย้ำให้พูดใหม่นั่นแหละ
อ่า มันก็ไม่ได้ฟาดแรงหรอกนะแต่มันจับไอ้ แต่หน้าเอาซะดีมั้ง
เอาซะดีไหมตำรวจพูดอย่างนี้เห็นไหมเอาซะดีไหม
อายุเยอะไหม โอ้
ไม่ใช่สองคนเมื่อกี้ใช่ไหมไม่ใช่สารวัตรกับรองผู้กำกับ
เอาอะไรไม่รู้มาฟาดนะครับเมื่อกี้เนี่ยแต่ไม่ได้แกบอกว่าแกไม่ได้ฟาดแรงเหมือนขู่ๆ
แก่แล้ว
แก่แล้วอ่ะ
เออก็ยังกดไม่เกิน55เป็นประมาณนี้เนี่ย
อืม
เผื่อจะรุ่นเดียวกับผมเนี่ยนะ
อืม
แต่ขามันขาดมันใส่ขาเทียม
ขาขาดด้วย
เออ
นะบอกว่าตำรวจคนนั้น
ขาเป็นโค
ใส่ขาเทียมตำรวจ
อายุประมาณ 50 กว่าใส่ขาเทียมนะฮะ
นี่
ใส่ขาเทียมเหรอ
ก็คือคนเดียวเลยใช่ไหมที่ขู่เราอ่ะ
มีคนเดียว
ลุงเปี๊ยกยอมรับว่าขู่นะฮะ
อ่าแล้วเช้าเรา
คล้ายๆมันไม่ขู่หรอกคล้ายๆมันจะเค้นให้ ผม ยอมจำนนหรือว่าอะไรทำนองนั้นนะ
เค้นให้ยอมจำนน
ตอนนั้นผมยังไม่รับสารภาพ เออ
เพราะลุงเปี๊ยกแกไม่ได้ยอมรับสารภาพนะฮะตอนแรกเค้นให้ยอมจำนน
ผมมารับสารภาพตอนเช้า
แล้วทำไมถึงรับอ่ะ
ตอนนั้น ตอนนั้นผมยังไม่รับเพราะเขา ไอ้พวกใส่สืบนะเขาไปหาหลักฐานอยู่
อ่า
เขาไปหาหลักฐาน เขาไปหาหลักฐานมาได้เขาว่านี่ชัดเลยชัดเลยเอ๊ะ ทั้งที่ผมก็ไม่ได้ไปก่อเรื่องแล้วก็ไม่รู้ถึงสาเหตุที่การตาย
แกก็ยืนยันนะว่าแกไม่รู้เรื่องอะไรเลยสาเหตุการตายไม่ได้ก่อเรื่องแกย้ำไปแล้วนะ
มันเอา เออ ผมก็ยังงงเอาแล้วว่างานนี้เข้ากูแล้ว
ผมก็ยังงงเห็นไหม
อืม
ลำบากแน่ เดี๋ยวมึงบอกว่าให้มาเป็นพยานสักขีพยานนะให้เป็น อะไรหน่อย อ่า ผมก็มา เอาไปเอามามันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย
เอาเราเป็นผู้ต้องหาเลย
เออกลายเป็นคุมตัวผมไปเลยครับเนี่ย
อ่าแล้วเราไปชี้ยังไง
ตอนแรกให้เป็นพยานเอาไปเอามากลายเป็นผู้ต้องหา
พาเราไปชี้หรือ ชี้เองหรือว่ายังไง
โอ้ยมันพาไปจุดแรกเลยนะผมยังไม่รู้ด้วย
โอ้ยมันพาไปจุดแรกผมไม่รู้ด้วย
พวกแรกมันพา ครั้งแรกไอ้ที่มันไปซ้อมก่อนนะที่จะเอาไปอีกนะ
อ่า
ตำรวจพาไปจอดเลย
อืม
ตำรวจพาไปหมด
อายา
แกไม่รู้เรื่องเลยสถานที่ต่างๆ
ที่เขาอ่านข่าวนะผมรู้แล้ว ลุงเปี๊ยกก็ไป เนี่ยเขามีเพียงข้อมูลเป็นอย่างนี้เขายังช่วยเหลือผมเยอะ
อืม
ฟังสาเหตุนะเอาไปช่างมันไม่เป็นไรเพราะว่าเขาช่วยผมแล้ว
ใครอ่ะ
ที่เขาอ่านเขาแล้ว
ใครอ่ะใครช่วย
อ่า อะไรผู้กำกับ
ผู้กำกับหรือรองผู้กำกับผู้กำกับเมื่อกี้ช่วยอะไรเราไหม
เดี๋ยวลอง ผู้กำกับที่ย้ายมาใหม่นั่นแหละนั่นแหละเขาพูดอ่าน
ไม่แล้วมันมีใครมาขอโทษเราไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีแหละ
เออไม่มีหรอก
พูดง่ายๆก็คือเหมือนบังคับให้เรารับสารภาพว่านั่นแต่ว่าก็เหมือนพาไปชี้ตรงนั้นตรงนี้อะไปชี้ตรงนั้นตรงนี้
เออนั่นแหละ ไอ้เรื่องที่ผมทนไม่ไหว
อืม เพราะผมคิดอยู่แล้วว่ามันไม่มีหรอกใครมาลุงเปี๊ยกครับช่วยรับสารภาพหน่อยครับบอกมันไม่มีหรอก
อ่า วัน วัน วันที่กบมันเสียชีวิตนะผมกินเหล้าอยู่พัทยา
อ่า
อ่า คนที่ก็ไปเจอศพนะโอ้ยจนรถมูลนิธิปอเต็กตึงคนก็เป็นร้อยกว่าแล้ว
อ่า
ผมก็ไปดูนะ
อืม
ใครมาบอกเราอ่ะ
มีผู้หญิงเขาเหลือปั่นจักรยานมา
อ่าแล้วก็มา
เพราะว่าเขารู้จักแม่ค้าแถวนั้นดี
อืม
แม่ค้าจะมาส่งข่าวบอกผมค้าคนกลุ่มค้านะ อ้าวใครว่าตาย ไปดูหน่อยดิพอผมไปดูแค่นั้นแหละ
อืม
ไอ้คนที่ว่าเขารู้จักผมเยอะแยะ นั่นไงพวกอีกบ
อืม
ตำรวจอะ ตำรวจนอกแบบนะ
อืม
เขาก็เชิญตัวผมมาที่โรงพักนะ มาให้ปากคำหน่อยดิอะไรดิ
อืม อืม
แล้วมันก็ยาวมาเลยเนี่ย
อ่า
อืม
จนผมได้ไปเข้าคุก
เออเนี่ยกลายเป็นกำลังคิดไงว่าเขานึกยังไงไปหาวงจรปิดเพิ่มเนี่ยมันน่าจะจบหรือว่าเขาเห็นข่าวทีวีก็ถึงไปหาเพิ่ม
เออ
กำลังไล่อยู่
นั่นแหละไอ้ที่จริงไอ้ตรงนั้นมันน่าจะติดกล้องวงจร จุดที่ตายอะนะ
อยู่สระน้ำ
แล้วดันเสือกมีไฟสว่าง
อ่ะ
กล้องวงจรไม่มี
อืม อืม
ปากทางเข้าโรงเรียนไม่ได้มันต้องมีวงจรใช่ไหมแล้วมีไฟ
อืม
เสาไฟตรงที่คนตายก็อยู่ใกล้กันด้วย
พูดจารู้เรื่องหมดนะครับ <laughs> รู้เรื่องมากด้วย
แล้วมีไฟไว้ทำไมไฟ ไล่ทาง
อ่า
ผมมองเนี่ย
เป็นคนไม่ใช่คนโง่อะครับ
ประตูเขาก็ปิด
ไม่ใช่คนไม่รู้เรื่องนะครับลุงเปี๊ยกเนี่ยนะครับ
แต่สรุปก็มีคนเดียวไอ้ที่ขาด้วนน่ะนะที่ไอ้นั่นเราอะ
เนี่ยผมยังสงสัย
เขาใส่ชุดอะไรตาใส่ชุด
ธรรมดาหรือว่า
ธรรมดาหรือว่าตำรวจคนที่
ตำรวจ
เอาถุงครอบหัว
เขาก็เป็นตำรวจไอ้นอกเครื่องแบบ
ตำรวจนอกเครื่องแบบ
นะ
เป็นตำรวจนะครับ
ตำรวจไต่สืบอะไร
อืมผมสั้นหรือผมยาวจ๊ะ
เขาก็ตัดผมสั้นหมด
คล้ายๆกับมีอาการพิการทางขา
หัวหน้าครับหัวหน้าเขาคนนั้นไงที่ว่า
ตรงไหน
ที่ก็จะ
โอเคนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นไงฮะเสียงมันเบาเลยนะครับเราก็ฟังแต่ว่าเราชัดเจนแล้วลุงเปี๊ยกแกยอมรับแล้ว คือตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมฟังดีนะคือตอนแรกเนี่ย ลุงเปี๊ยกแกโดนเชิญตัวไปโรงพัก แกบอกว่าแกไม่รู้เรื่องแกไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นแกไม่รู้จริงๆนะ ลุงเปี๊ยกแกพูดบอกว่าตำรวจเนี่ยเหมือนพยายามจะสอบพยายามจะบอกว่าให้แกเป็นคนทำอะ แกรู้สึกแบบนั้น แล้วก็มีลูกเล่นให้ถอดเสื้อเอาถุงดำมาวางอะไรแบบเนี้ยเหมือนให้เกิดความรู้สึกผวารู้สึกกดดันรู้สึกอะไรแบบเนี้ย แล้วสุดท้ายตำรวจก็มาแจ้งข้อกล่าวหาแก ทั้งที่แกยังไม่ได้รับอะไรเลยนะ แล้วก็พาไปทุกจุดนะพาไปทุกจุด ตำรวจพาไปเองหมดแล้วแกก็ยืนยันว่าแกไม่เคยไป นะแล้วข่าวก็บอกว่าตำรวจเนี่ยเป็นคนเอาเก้าอี้ให้ เห็นไหมครับ ผมก็เชื่อว่าคลิปเมื่อกี้เนี่ยเปี๊ยกก็ยังพูดไม่หมดหรอกครับ นะแกก็ยังพูดไม่หมดหรอกแสดงว่าที่แกทำไปทั้งหมดเพราะแกกลัวดิ คนมันจะกลัวก็ต้องถูกคนทำให้กลัวไง อยู่ๆมันจะกลัวเองไม่ได้หรอกครับ ต้องมีคนทำให้แกกลัวไงพอแกกลัวปุ๊บแกก็ตามน้ำ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ผมว่ามันชัดเจนหมดแล้วนะครับมันไม่มีอะไรต้องพิสูจน์กันอีกเลยนะครับ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ำหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคา590 บาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละ390 บาทด้านในมี10ซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New EasyYukhon หรือว่า Normal Yukhon นะครับโดยเฉพาะ Normal Yukhon กับ EasyYukhon เนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้ว590 ขายแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับ1ชุดมี10ซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ 6 7 8 เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาวไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคลออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุ30กว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัย40นะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้า2ไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผมและผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พละกำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B5 แล้วก็วิตามิน B12 เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่1นะคือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนละ เริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบูชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรและก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคนคนข่าวเนี่ยนะครับยุคลชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอย.ตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ 590 แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลย 390 1กล่องมี 10 ซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพี่ก็ว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Normal Yukhon EasyYukhon หรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกิน 5 6 7 เดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่2นะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่3หาตัวช่วยแล้วครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆนั่นแหละครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับกาแฟที่ผมยุคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียง390 บาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ